หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม แห่งวัดอัมพวัน ได้กล่าวไว้ว่า ของดีอยู่ที่โยมเอาไปให้ได้ ถ้าโยมมีทิฐิ ไม่ต้องมานั่งกรรมฐาน รับรองทำไม่ได้ ได้กฎแห่งกรรมติดตัวไป แล้วโยมจะเสียใจต่อไปภายหลัง เป็นที่น่าเสียดาย มาพบของดีต้องเอาไปให้ได้ ของดีอยู่ที่ไหนหรือคะหลวงพ่อขา ของดีไม่ใช่อยู่ที่อาตมา อยู่ที่โยม โยมไม่นำของดีมาใช้ โยมก็ไม่ได้ของดีในตัวเอง ของดีมีอยู่ด้วยกันทุกคน แต่ทุกคนไม่สนใจในตัวเองนะ จงละทิฐิเสีย ละมานะความเป็นอยู่ในชีวิตจิตใจของตน ทิ้งอารมณ์ของเก่าที่เราเคยมีนิสัยแบบนั้นมา การเจริญกรรมฐานต้องการรู้นิสัยตนเอง ต้องการจะเปลี่ยนภาวะให้กลับร้ายกลายดี มั่งมีศรีสุข ให้เสียงโดย วันนีชาแนล ขอมีส่วนร่วมในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนของหลวงพ่อ ให้ขจรกระจายไปทั่วโลกา สาธุ สาธุ สาธุ